ไปรู้จัก เอ ไอ Afforai เอ ไอ ที่ช่วยทำให้เราทำวิจัยได้ดีขึ้น หน้าตาของ Afforai นะครับ เปิดมาจะเป็นแบบนี้เลย จริงๆแล้วผมอัพเอกสารเข้าไปแล้ว เขาจะมีแชทบอทเวอร์ชันต่างๆเนี่ย เราสามารถเพิ่มแชทบอทแต่ละตัวไปได้เนาะ สมมุติตัวที่ผมเพิ่มไปเนี่ย ผมกดอัปโหลดไฟล์เอกสารไปสองตัว คือ Future Workforce ของ พี ดับเบิลยู ซี นะครับ แล้วก็ Future Workforce เช่นเดียวกันของ Future Tale ของ เอ็ม คิว ดี ซี นะครับ สิ่งที่ผมทำคืออะไร เราสามารถเลือกแต่ละอันครับ อย่างเงี้ยผมสามารถถามไฟล์นี้ไป เราจะถามเองเลยก็ได้นะ หรือเราจะกดโหลด prompt ให้มัน summary ก็ได้นะ ผมบอกว่า summary key point ให้หน่อย มันสรุปมันเป็นแบบนี้ให้ครับ แล้วเรามีแหล่งอ้างอิงด้วยว่าอันเนี้ยมาจากซอส แล้วมันจะไฮไลท์ให้ว่ามันมาจากช่องไหน โอเคไหม คือ citation ให้นั่นแหละ ทำให้เราสามารถเอาไปอ้างอิงและสรุปไปเป็น literature ได้ง่ายมากขึ้น อ่ะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เราทำ research เป็นภาษาไทย เรากดบอกสรุปเป็นไทยนะครับ เขาก็แปลเป็นไทยให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีซอสเช่นเดิม อ่า ว่าอันเนี้ยแปลมาจากช่องตรงไหน โอเคไหม แล้วถ้าเราทำเอกสารหลายอัน เราก็เปิดเอกสารฉบับถัดไปในหน้าแชทบอทเดิมได้ เพราะเราต้องการให้แชทบอทนี้คุยแต่เรื่องนี้เท่านั้นนะครับ คุยแต่เรื่อง Future Workforce เท่านั้น เรากด summary ปุ๊บ จะแก้ตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะ ผมเอาไปเลย อ่ะ ลอง มันจะใช้ไปประมาณเมื่อกี้ประมาณ ห้า เครดิตนะครับ เนี่ยครับ ระหว่างที่รอเขาโหลดเนาะ เราก็สามารถกด bookmark ในประเด็นที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย สนใจได้ เอาไปยำกันต่อ เนี่ยเนาะ เราก็จะสามารถดู bookmark ที่เรา bookmark เอาไว้ได้ตรงตรงนี้นะครับ แล้วกดดาวน์โหลด conversation ทั้งหมดไปได้ด้วยเนาะ อ้าว โอเคครับ มันออกมาแล้วเนาะ นี่ก็คือสรุปของมันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มี citation ไว้ให้ด้วยเนาะ จริงๆ เนี่ย อย่างเงี้ย แต่แปลกที่รอบนี้น่าจะเพราะว่าบทความมันยาวมากๆ เขาก็เลยไม่ได้บอกว่ามันมาจากหน้าไหนนะครับ แต่คิดว่าก็ถามเพิ่มเติมไปได้ แท็บนี้ก็คือถ้าเราจ่ายเงินเราสามารถเพิ่มแชทบอทได้หลายตัว ซึ่งแชทบอทแต่ละตัวอาจจะทำในเรื่องเรื่องหนึ่ง เช่น สมมติเราอ่าน research เรื่องหนึ่งแล้วมีประเด็นประมาณสาม point ที่เราสนใจเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นเนาะ เราสามารถสร้างเป็นสามแชทบอทเพื่อเอาไว้ถามตอบในประเด็นแต่ละประเด็นได้ แล้วแต่ละประเด็นเราก็ add ไฟล์ที่เกี่ยวข้องลงไป เพื่อทำให้เราเข้าใจมันได้ง่ายมากขึ้น ส่วนไฟล์ก็ manage แบบนี้เลยเนาะ แล้วอันนี้ก็มี prompt นะครับ ซึ่ง prompt เนี่ยเราสามารถ set standard เอาไว้ได้ด้วยนะว่าอยากจะถามไฟล์แต่ละไฟล์ว่าอะไร ถ้าเรา organize ชุดคำถามมันดีมากๆนะครับ แล้วเรามาเซตเป็น prompt ไว้ เราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่า prompt เนี้ยอยากให้ไปอยู่ในแชทบอทตัวไหนอย่างเงี้ย ก็สามารถติ๊กได้ โอเคไหมครับ ที่สำคัญโหมดสุดท้ายนะครับ ชื่อว่า File Wizard นะครับ File Wizard ทำอะไรได้บ้าง เราสามารถเนี่ยเลือกไฟล์เข้าไป เมื่อกี้ผมเลือกของ พี ดับเบิลยู ซี เข้าไปเนาะ แล้วเนี่ยจะสั่งให้มัน summary ไหม ถ้าบอกว่า summary all text หรือ translate this text to English เนี่ยครับ กดหนึ่งปุ่มปุ๊บ มันรอประมาณสักไม่เกิน ห้า นาทีครับ มันส่งเข้าอีเมล ส่งเข้าอีเมลเป็นแบบนี้เลยครับ คือมันสรุปทุกหน้าให้เราเลย หน้าหนึ่งพูดเรื่องอะไร หน้าสองพูดเรื่องอะไร หน้าสามพูดเรื่องอะไร เราอาจจะใช้โหมด File Wizard นี่นะครับ เอาไว้ในการทำความเข้าใจไฟล์แบบ overview ภาพรวมก่อนก็ได้ หลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาลง detail ผ่านการแชทกับแชทบอทเพิ่ม เพื่อเราจะได้ถาม detail มันมากขึ้นเนี่ยครับแล้วมันสามารถเลือกโหมดได้นะครับ ปกติถ้าถามปกติ fast mode ก็จะใช้ประมาณแค่หนึ่งเครดิตอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเป็น powerful mode เนี่ยมันจะมาใช้ประมาณ สี่ เครดิตนะครับ แต่ถ้าต่อ Google ด้วย มันจะใช้ประมาณ ห้า เครดิต ไปเอาคำตอบจากโลกของ Google มาช่วยตอบคำถามให้เราแม่นขึ้น พอรู้เรื่องเครดิตแล้วแล้วยังไง ราคาครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะเพิ่มเนี่ย create chatbot เนี่ยนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ หนึ่ง เหรียญต่อ purchase เราจะได้อะไร เราจะได้หนึ่ง chatbot นะครับ แพ็กเกจนี้นะครับ แล้วก็ใช้ประมาณเนี่ย หนึ่งร้อย เมกะไบต์สำหรับการอ่านไฟล์ ถูกมาก ถูกมาก มาสำหรับคนที่เริ่มต้นเนาะ แต่เนี้ยถ้าเป็นคน research เยอะๆ ระดับหนึ่งอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ครับ ห้า แชทบอท ห้า เรื่องอะไรเงี้ยครับ จ่ายเดือนละประมาณ ห้า เหรียญ ถ้าช่วยทำให้งานวิจัยของปอโทและปอเอกของเราจบง่ายขึ้น ราคานี้ถือว่าคุ้มค่ากับเวลามากๆนะครับ อ่า แล้วได้ประมาณ สองร้อย เครดิตก็เนาะ ก็ลองดูนั้นว่าแพ็กเกจไหนที่เหมาะกับแต่ละคนนะครับ และแพ็กเกจ Pro คือ สี่สิบเก้า เหรียญ เราได้ประมาณ ห้าร้อย เครดิต แต่ที่มารีวิวตอนนี้นะครับ เพราะ Afforai นะครับ ขายเป็น Lifetime Deal ใน Appsumo ด้วย Lifetime Deal ก็คือ แทนที่เราจะจ่ายปังปุ๊บ ถ้าสมมติว่าเป็นสาย research บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าตัวเอง เอ้ย เนี่ยถามประมาณเท่าไหร่อ่ะ สองพัน หารห้า เท่ากับ สี่ร้อย สี่ร้อย คำถามต่อเดือนเนี่ย ใช้ประมาณ สิบ แชทบอท จ่าย สี่สิบเก้า เหรียญต่อเดือน ใช้ได้ตลอดไป โอเคไหม ซึ่งถูกมากๆแล้วเนาะ แผนที่ดีน่าจะเป็นประมาณ tier สองครับ ถามได้ประมาณเนี่ย หนึ่งหมื่น เครดิต สองพัน คำถาม per month ได้ สี่สิบ แชทบอท อ่า ได้ไฟล์ประมาณ สี่ กิก อย่างเงี้ย น่าจะเพียงพอสำหรับคนที่ทำงานวิจัยแบบปานกลางปานกลางเนาะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครั้งเดียวครับ สามถึงสี่ เดือนก็คุ้มทุนแล้ว ถ้าเราใช้เวอร์ชันนี้อยู่เนาะ บอกเหมือนเดิมครับว่า Lifetime Deal ราคาถูกมาก ถ้าเราได้ใช้มันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไป เพราะว่าจ่ายครั้งเดียวขาด แต่อย่าลืมว่าความเสี่ยงที่ตามมาของ Lifetime Deal คือ ถ้าบริษัทนี้คิด business model นี้แล้วไปไม่รอดอาจจะเจ๊ง เงินที่เราจ่ายไปมันอาจจะหายไปเลยก็ได้ ลองประเมินความเสี่ยงดูแต่เลือกตัวที่ดีมาให้แล้วเนาะ ถ้าใครสนใจใครเป็นสาย research ไปลองกันได้ครับ กับกับเจ้าตัว เอ ไอ สาย research ตัวนี้ครับ